โอเค ก็คือจุดนี้เลยพี่น้องที่เว้าเพิ่นเว้าแล้วเว้าอีกอยู่ ว่าอยากมาลิ้นอยากมาเที่ยวอยากมาสัมผัสอยากมานอนเนาะพี่น้องเนาะ อยากมานอน อยากได้ตูบจักหลังหนึ่งปลูกอยู่เทิงจอมภูมันเป็นเนินภูแล้วก็มีแต่ไร่แต่สวนได้เนาะน้องไม่กิ้งเนาะ ขึ้นไปนี่นี่ มันก็สิมีเมฆหมอกอายหมอกอันถมตลอดถมยามเช้ามานี่สิถมตลอดเลยพี่น้องเอ้ย ถมหน้าถมตาเลยแหละถมป่าถมดงไปเลยถมไร่ถมสวนไปเลยเนาะก็คือนี่เลยที่บ่าวเพิ่นให้เบิ่งนี่เลยบรรยากาศสิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เป็นหมอกหมอกควันแบบนี้แหละ โอ้คักเด้ก็สิเป็นแบบนี้เลย แต่ว่ากล้องบ่าวเพิ่นอาจสิบ่ชัดเจนปานใดเนาะแต่ก็พอเห็นคร่าวๆได้อยู่ว่า ธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอัน ของระหว่างทางที่บ่าวเพิ่นกำลังสิเดินทางไปกับน้องไมกิ้งพี่น้อง เอามาฝากมาต้อน เมื่อใดเมื่อหนึ่งบ่าวเพิ่นต้องหาโอกาสได้ไปให้ได้เลยพี่น้องไปนอนจักคืนสองคืนสามคืน <laughs> คันได้ไปแล้วมันอยากไปหลายๆคืน เพราะว่าเนินภูแถวนี้นี่ อากาศเย็นอากาศดีมีฝนแทบสิเกือบทุกมื้อเลยฝนตกตลอดได้ฝนตกดุหม่องนี้บ่อนอื่นบ่ตกบ่อนนี้ก็ตกตลอด บ่อนหม่องนี้สิมักมีฝน เนาะ แล้วก็มีหมอกทุกเช้าเลย เดี๋ยวบ่าวเพิ่นสิพาไปเบิ่งเออ ให้เบิ่งสวนเบิ่งข้าวไร่ก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นข้าวไร่กึ่งข้าวนาน่าสิเป็นข้าวไร่แหละเพราะว่า ก็เจ้าอันปลูกใส่อันโพนใส่ภูพี่น้อง มันติดอยู่แคบนาเนาะ ก็สิเริ่มมีเสียงนกเขาขันแล้วนะพี่น้องนะธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ในทางนี้ อยู่ทางท่ามกลางเออ ธรรมชาติที่ บริสุทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็แอบอิจฉาบ่าวเพิ่น <laughs> บ่าวเพิ่นก็ยังอิจฉาตัวเองพี่น้องเอ้ยบ่น่าเชื่อว่าตัวเองสิได้มาอยู่เอ่อท่ามกลางภูมิประเทศแบบนี้ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้พี่น้อง โดยเฉพาะมีเมฆหมอกตลอดเลย มีแถวขึ้นไปนี่ก็สิมีแต่ไร่แต่สวนเขาเจ้าได้ มีแต่สวนมักสลีสวนมักเดยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นหลักไฟฟ้าหลักไฟฟ้าน้ำหุ่งพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่มันมีเขื่อนไฟฟ้าน้ำหุ่ง เขื่อนไฟฟ้าน้ำหุ่งก็สิไปทางนาบ่าวเพิ่นนี่เลยมีโอกาสบ่าวเพิ่นสิพาไปเบิ่งพี่น้องเขื่อนน้ำหุ่งเนาะไปเดี๋ยวเพิ่นโอ้สอนเสียงนกฮ้องเลยเนาะนกเขาขันใส่กันพี่น้องเอ้ยขันคู่ใส่กันฝั่งนั้นที่ว่าเพิ่นได้ยินเสียงไก่นะเป็นไก่ต้อเขาเจ้าพี่น้องไงไก่ต้อไก่ป้านี่แหละไก่ต้ออันเขาเจ้าอันมีส่วนอันมากอัน อันนั้นเขาเจ้าเขาเจ้ามีสวนมะเงาะ อยู่นี่นี่ปลูกมะเงาะได้ได้พี่น้องนะปลูกมะเงาะมากอันลิ้นจี้แล้วก็มากลองกองเขาเจ้าปลูกมันก็ยังได้กินแล้วก็ได้ขายพี่น้องเลยเมื่อเพื่อนคิดว่าปลูกหมักทุเรียนต้องได้แหละบ่เพื่อนว่านี่เลยบรรยากาศ เพราะว่ามันอากาศมันดีทางนี้ ดินดำน้ำซุ่ม พื้นที่ดินก็งามปลูกอย่างก็งอกงามพี่น้องโอ้เขาเจ้าเกี่ยวแล้วเข้าเกี่ยวเครื่องหนึ่งยังเครื่องหนึ่งนี่เลยเกี่ยวเครื่องหนึ่งยังเครื่องหนึ่งเนาะโอ้สะอ่อนเด้บ่ฮู้ว่าเป็นข้าวหยังมาเพิ่นกันเลยฮู้คาดว่าน่าสิเป็นข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยน่าสิเป็นข้าวเหนียวอืมมักสลีเขาเจ้าก็เก็บมาแล้วบ่โอ้สะอ่อนเสียงนกเขาเด้เสียงใหญ่ขนาดเลย อันนี้ก็สิเป็นต้นอ้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ที่เห็นอยู่นี่บ่แม่นต้นมักสลีบ่แม่นต้นมักเดือยเด้อบ่แม่นต้นมักเดือยมักหยังต้นอ้อยฝางพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเอิ้นอ้อยฝาง อันนี้ก็คือต้นอ้อยกระเทินละพี่น้องเอ้ยแนวใดก็แนวบ่เพิ่นสิขอผักบงเขาเจ้าก่อน <laughs> เห็นมันงามพี่น้องผักบงอันมันมันเกิดน้ำให้น้ำน้ำให้น้ำนาเลยเนาะผักบงอันจากอัน อันนี้นี่แหละ น้ำหนองพี่น้องไงเป็นผักบุ้งธรรมชาติเลย นึกว่าจะไปต้มไส้อัน มาม่าเนาะ เราเพื่อนมาได้อยู่สี่ห้ายอด พอดีต้มนะสับนี่ <laughs> ขอในเด้อ ก็เจ้าบุคีที่ดอกพี่น้องไอ้คนทางนี้ โอเค อันนี้ก็เป็น ให้เข้าพี่น้องไอ้น่าจะเป็นเข้าให้เนี่ย เพราะว่าเขาจะปลูกบ่ได้ปลูกน้ำให้นาเขาจะปลูกเอ่อ ปลูกอยู่น้ำพุน้ำโพนพี่น้องไอ้น่าจะเป็นเข้าให้เข้าน้ำมันก็เลยออกก้อนหมู่ เพราะว่าเข้าให้นี่สีได้เกี่ยวกอดเข้าหน้าเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ระหว่างทางพี่น้องบ่าวเพลิน เที่ยวแวะเที่ยวชมเบิ่งเห็นมันงาม <laughs> ฟังเสียงนกเสียงหนูฮ้องเนาะ คักขนาดเลยมีน้ำไหล น้ำไหลไฟสว่างทางนี้